สวัสดีค่ะ สาวๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเป็นคลิปเฉพาะกิจ เพราะว่ากิฟได้สกินแคร์กองใหญ่จาก Sephora มานะคะ แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเป็น Sephora เนี่ยแหละค่ะ มันจะค่อนข้างสูงนิดนึง แล้วตอนนี้เนี่ยหลายๆคนกำลังเจอปัญหาพิษเศรษฐกิจจากเรื่องโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ ก็อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน ใครมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ผ่านมันไปเร็วๆ ก็เอาเป็นว่าเรามานั่งคุยกันกิฟเล่าเรื่องสกินแคร์เล่าเรื่องอะไรใหม่ ๆ ให้ฟังนะ เป็นการแก้เบื่อแก้เซ็งกันไปละกันนะคะ วันนี้เนี่ยหัวข้อที่กิฟจะพูดนะคะก็คือเรื่อง niche skincare เคยไปเดิน Sephora มาก่อนจะเห็นเคาน์เตอร์ที่เขียนขึ้นป้ายเลยว่าเป็น niche skincare นะคะ จริงๆอ่ะกิฟก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า niche skincare เนี่ยคือการรวมตัวของแบรนด์สกินแคร์ที่อยู่นอกกระแส อาจจะไม่ดังมากที่เมืองไทยแต่เมืองนอกอาจจะดังมากหรือว่าฮิตมากแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่ากิฟว่าเป็นแบรนด์ที่ถ้าพูดในเมืองไทยแล้วเนี่ยยังเป็นแบรนด์ที่ยังไม่ได้ติดกระแสหลักแต่ว่าแบรนด์เหล่านี้เนี่ยพูดจริงๆก็มีสกินแคร์ที่น่าสนใจที่แบบว่ามีบางตัวที่ใช้ดีมากๆ แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์อยู่นะบอกโปรโมชั่นตอนนี้ก่อนเลยว่าวันนี้ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ ถ้าซื้อสกินแคร์ในกลุ่ม Niche Skin นะ ครบ สองพัน บาทตัวไหนก็ได้เลยนะคะ จะได้รับ gift set ไปทันทีมูลค่า หนึ่งพัน บาทมีไอเทมอยู่ ห้า ชิ้น สิทธิ์นี้เฉพาะสำหรับสมาชิก Beauty Pass ของ Sephora เท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้ไอเทมค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็แอบกระซิบก่อนว่าเนี่ยเป็นไอเทมที่กิฟเพิ่งได้ลองเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกผลการใช้ในระยะยาวไม่ได้แต่ว่าเอาเป็นว่าเรามาเปิดกล่องดูไปพร้อมๆกัน แบรนด์แรกเลยนะคะที่คือ Allies of Skin นะ เขาจะมาในแพ็กเกจที่แบบเรียบง่ายอย่างนี้ แต่บอกเลยว่าราคาแรงมาก แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยกิฟได้ลองตัวนี้นะคะ ตัว Molecular Saviour Probiotic Repair Mist นะ แล้วชอบมากจริงๆ แต่ว่ากิฟไม่ค่อยอยากจะกล้าจะแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าราคามันแรงไง ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่สำหรับเวลาที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยพ่นลงไปบนใบหน้าก่อนการบำรุง step อื่นๆ มันจะมีส่วนผสมของโปรไบโอติกคอมบูชานะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใส มีความชุ่มชื่น กระตุ้นเซลล์ เพราะว่าในส่วนผสมในขวดนี้เนี่ยเต็มไปด้วยโปรไบโอติก antioxidant นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมที่แบบเด็ดๆเยอะมากเลย อันนี้เป็นจุดเด่นของแบรนด์ Allies of Skin เพราะว่าเขาจะใส่ส่วนผสมแบบอัดแน่นลงมาแบบมากๆเลยอะค่ะ ตัวนี้กิฟใช้ใช้แล้วชอบเพราะว่ามันให้ความชุ่มชื่นผิวได้ดีมากจริงๆ แล้วกลิ่นมันดีมาก แล้วเวลาลงไปที่ผิวแล้วอะรู้สึกว่าได้รับการบำรุงทั้งทางที่มันเป็นแค่แบบสเปรย์ mist พูดจริงๆว่าราคาสูงสูงมากเลย ทีนี้กิฟได้ลองตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Peptide and Antioxidant Firming Daily Treatment นะคะ ซึ่ง step นี้เนี่ยเป็น step Moisturizer ที่สำหรับการใช้ทุกวันนะ อ่ะแล้วเนี่ยเป็น Moisturizer ที่เหมาะกับการใช้ตอนเช้าก่อนแต่งหน้านะคะ ในส่วนผสมของเขาเนี่ยจะมีความน่าสนใจคือมี Brightener ทั้งหมดถึง เจ็ด ชนิด Antioxidant เก้า ชนิดนะคะ แล้วก็มี Repair Complex สิบ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับเปปไทด์แล้วก็ Terpenone Complex นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื่น ลดอาการแบบดูเหนื่อยล้าของผิวนะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูอ่อนเยาว์นะคะ เนื้อของมันนะคะ พอบีบออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีเนื้อครีมครีมแต่ว่ามันไม่ไม่มันไม่ข้นมากเกินไปเลย คือเกลี่ยลงไปกับผิวแล้วรู้สึกเบาบาง แต่งหน้าต่อได้ง่ายมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันกลืนกับผิวซึมซาบไปกับผิวเลยจริงๆ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันแต่งหน้าต่อได้ดี แล้วจากสารบำรุงที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันมีความน่าสนใจมากๆจริง แบรนด์นี้เนี่ยกิฟจะมีความชอบอีกอย่างคือเขาจะบอก พี เอช ของ ทุกสกินแคร์ไว้ที่ด้านหลังของขวดด้วยอย่างตัวสเปรย์ตัวนี้ พี เอช สามจุดห้า ถึง สี่จุดสาม ตัวนี้ พี เอช ห้าจุดศูนย์ ถึง ห้าจุดสี่ ถ้าหลายๆคนที่ศึกษาเรื่องของสกินแคร์เนี่ยจะรู้ว่าการลงสกินแคร์ก่อนล้างการใช้ตัวไหนกับตัวไหนเนี่ยคือเราควรจะจับคู่ พี เอช ให้มีความเหมาะสมด้วยนะคะ ตัวถัดไปนะคะคือแบรนด์ Sunday Riley ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นแบรนด์ที่ดังมากเลยนะที่อเมริกาแต่เมืองไทยอ่ะคนยังพูดถึงน้อยมากจริงๆ Sunday Riley ในสายตาของฝรั่งเนี่ยคือเขาจะมีความแบบชำนาญเรื่องของ oil เรื่องของเซรั่มนะคะ แล้วก็จะเป็นแบรนด์ที่เน้นเรื่องของส่วนผสมที่มีประสิทธิภาพจริงๆ แบบเป็นสายสกินแคร์มากๆจริงๆอะค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะกิฟได้ลองตัว C E O Glow ซึ่งเป็น oil แบบน้ำสีส้ม สูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรวิตามินซีบวก Turmeric Face Oil นะคะ หรือว่าน้ำขมิ้นก็เลยมิน่าล่ะมันถึงเป็นสีส้มแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของความให้ความกระจ่างใสทำให้ผิวดูชุ่มชื่น ผิวดู glow มากขึ้นนะคะ แล้วรอบนี้เนี่ยเขาส่งตัว Luna Sleeping Oil ซึ่งกิฟดีใจมากที่กิฟจะได้ลอง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแบบ Star Product ของเขาเลยที่แบบขายดีมากๆ น้ำมันเป็นสีฟ้า หยดออกมาตอนแรกคือตกใจมากเพราะว่าเป็นสีน้ำเงินเลยนะคะ แต่พอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันจะกลืนกับผิวแล้วก็จะไม่เป็นติดสีนะ ไม่ต้องกลัวว่าตัว Luna เนี่ยมีส่วนผสมที่เด็ดมากคือ retinol นะคะ ในนี้เขาจะเขียนว่าเป็น trans retinol ester ซึ่งเรียกอย่างหนึ่งก็คือ retinoid มันจะช่วยให้ผิวเนี่ยลดอาการเหี่ยวย่น ลดเรื่องของ fine line ริ้วรอยแห่งวัยทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น กระตุ้นให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวนะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะดูเนียน ดูเรียบ แล้วก็ดูอ่อนเยาว์มากขึ้น ที่เขาเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของ Blue Tansy German Chamomile นะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ลดอาการของผิวที่เป็นสีแดง แทบจะแก้ปัญหาทุกอย่างของผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องของริ้วรอยแห่งวัยผิวไม่เรียบ ผิวผิวดูไม่สดใส มีเรื่องของริ้วรอยผิวขาดความยืดหยุ่น ผิวขาดความชุ่มชื่น คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้หมดเลย เนื้อ oil คือเข้มข้นดีนะคะ แต่ว่าพอเกลี่ยลงกับผิวแล้วเนี่ยบางเบาแล้วก็ซึมกับผิวไปได้ดีมากเลยนะคะ ก็อาจจะแปลกๆตรงเรื่องของสีนิดนึง ไม่ค่อยชอบเลยที่มันเป็นสีฟ้า อีกจุดหนึ่งที่กิฟอะรู้สึกแปลกๆคือกลิ่น อธิบายไม่ถูกจริงๆ แต่ว่ากิฟว่ามันมีความแบบกลิ่นฟ้า ฟ้าอยู่อะซึ่งเอ่อเดี๋ยวต้องลองใช้ดูก่อนนะคะ แต่ว่ากิบว่าด้วยสรรพคุณด้วยความที่เอา ingredient มาแบบแน่นมากๆแบบนี้เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจ ถัดไปนะคะเป็นแบรนด์ Biossance นะคะ ชอบในความที่เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของความเป็นแบบธรรมชาติมาจากพืชเท่านั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นแบบออร์แกนิก ผลิตในประเทศอเมริกาด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะเน้นเรื่องของ non toxic fragrance free ไม่มีพาราเบน ไม่มี phthalate ไม่มี mineral oil ได้รับการรับรองจากทั้งแพทย์ผิวหนัง แพทย์ดวงตา ใช้ได้ทุกสภาพผิวรวมทั้งคนที่เป็นผิวแบบแพ้ง่ายด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Squalene บวกวิตามินซี Rose Oil นะคะ กิฟชอบตรงที่ หนึ่ง ขวดเนี่ยได้ทั้งวิตามินซีได้ทั้ง squalene ในตัวเดียวกันด้วย แล้ว squalene เนี่ยเขาเน้นมากว่า squalene ของเขาเนี่ยเป็น squalene ที่มาจากพืช ก็เลยตกใจเหมือนกันที่เพิ่งรู้ว่า squalene สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาจากตับของปลาฉลามหยดออกมานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะหัวแบบ dropper นะ แล้วหยดออกมาเนี่ยเนื้อของ oil เนี่ยจะเป็นสีใส clear เนื้อบางเบาเกลี่ยลงกับผิวแล้วเนี่ยบางมาก ซึมลงผิวได้ดีมากเป็นหนึ่งใน oil ที่เนื้อบางที่สุดที่ตั้งแต่กิบเคยลองมาเลยจริงๆ เขาบอกว่าจะให้ประโยชน์เทียบเท่ากับการใช้วิตามินซีถึง ห้าสิบ เท่าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใส มีความยืดหยุ่นกระตุ้นคอลลาเจนในผิว ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยแล้วก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นมากขึ้นด้วย มองหา oil ดีๆ อยู่ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจและมันซึมซับเร็วมาก ถัดไปนะคะ คล้ายๆ oil อีกแล้วนะคะ ตัวนี้ของแบรนด์ พี เอส เอ หรือ Purposeful Skin by Allies นะคะ ชื่อว่า Hyaluronic Super Nutrients The Most นะคะ แล้วแพ็กเกจแบบเรียบๆ น่ารักดูดีน่าใช้มากเลย เขาบอกว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยจะเต็มเปี่ยมไปด้วย Hyaluronic Acid Complex Panthenol Sodium พี ซี เอ แล้วก็คอมบูชา แล้วก็ acai berry นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอรวมกันออกมาแล้วอ่ะจะช่วยให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื่น ผิวดูได้รับการบำรุงด้วยน้ำทำให้ผิวหายแห้ง แล้วก็มีผิวมีความเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็เน้นการเติมน้ำให้ผิวนะ ใช้ทั้งกลางวันหรือใช้ทั้งกลางคืนก็ได้ เนื้อมันมีลักษณะที่เป็นแบบขาว มีความขุ่น แล้วก็มีความข้นอยู่นะ พอทาลงไปกับผิวแล้ว รู้สึกว่ามันมีความเหนอะเหนอะอยู่ มีความชุ่มชื้นอยู่ เติมน้ำให้ผิวได้ดีจริงๆ แล้วก็จะข้นเหนอะนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครที่ผิวแห้งมากๆ อยากได้อะไรที่แบบเติมน้ำให้ผิวได้เลยจริงๆเนี่ยคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีเลย ตัวถัดไปนะคะ คือของแบรนด์ Saturday Skin ซึ่งกิบอะชอบในความน่ารักของแบรนด์เขาอะมันจะดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นแบบน่ารัก คุณแม่คนไหนที่อยากจะได้สกินแคร์สำหรับแบบลูกสาววัยรุ่นอะไรเงี้ยกิบว่าแบรนด์นี้เป็นอะไรที่โอเคมาก ชื่อว่า Pretty Pop Probiotic Power Whip Cream นะคะ แล้วก็ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาไม่แรงมากเกินไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนผสมของโปรไบโอติกนะ ก็คือมีความหมักของแบคทีเรียอยู่นะคะ จะมีโปรไบโอติกอยู่ สี่ เท่าที่ช่วยกระตุ้นให้ผิวดูมีสุขภาพมีความ healthy เพิ่มมากขึ้น niacinamide นะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียน ดูมีความกระชับ ความเก๋ของตัวนี้เนี่ย เปิดกระปุกออกมาปั๊บจะเจอเนื้อมันเหมือน ฟูๆเหมือนเป็นวิปครีมเลยอะแล้วเป็นวิปครีมแบบสีขาวดูแบบบางเบามากเลยนะคะ เนื้อมันจะกลืนไปกับผิวได้ค่อนข้างดี มีความเหนอะหนะน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยลงก่อนแต่งหน้าตัวนี้จะ work มากเลย หรือว่าน้องๆที่ยังมีปัญหาผิวไม่เยอะ อย่างเช่นอายุ ยี่สิบ ต้นๆ อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ก็ได้ แต่ว่าอยากได้ตัวอะไรที่แบบช่วยบำรุงผิวแต่ว่าไม่มีส่วนผสมมากเกินไป ไม่อยากจะใช้ anti aging กิฟก็เลยว่าว่าตัวเนี้ยจะเป็นอะไรที่เหมาะมากเลยนะคะ แต่ชอบจริงๆในความที่เป็นวิปครีม แล้วกิฟก็รู้สึกว่าเนื้อที่เขาตีให้เป็นวิปครีมเนี่ยแหละค่ะทำให้เนื้อมันบางเบาแล้วมันก็จะซึมกับผิวได้ดีมาก ถัดมานะคะเป็น Squalane Facial Oil อีกแล้ว อันนี้เป็นของแบรนด์ Indie Lee ซึ่งกิบเคยได้ยินชื่อมาก่อนแต่ว่าไม่เคยลองมาก่อนเลย เขาบอกว่าอุดมไปด้วยน้ำมัน squalene ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็เขาเป็น squalene ที่สกัดมาจากมะกอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น squalene จากพืชเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวชุ่มชื่นนุ่มเนียนต่อต้านริ้วรอยทำให้ผิวอ่อนเยาว์ใช้ได้ทุกสภาพผิวแม้แต่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวที่ดูอ่อนล้าไม่สดใสก็ใช้ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน ส่วนผสมเนี่ยเขาจะไม่มีซัลเฟตไม่มี เอส แอล เอส ไม่มีพาราเบน ไม่มีฟอร์มาลดีไฮด์ไม่มี mineral oil และสารอื่นๆที่ก่อให้เกิดการระคายผิวด้วยนะ กิฟชอบในแพ็กเกจที่มันแบบดูเรียบๆ ดูแบบ simple อะค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งกิฟว่าเป็นราคาที่ไม่แรงเลย แล้วเนื้อของมันเนี่ยคือบางเบามาก พูดจริงๆว่าเป็น squalane oil ที่ราคาไม่แรงมากเกินไปอะค่ะ แล้วตัวนี้ใช้ดูแล้วก็คือซึมซาบลงสู่ผิวได้ดีนะคะ ให้การบำรุงผิวได้ดี ผิวที่แห้งเนี่ยคือจะกลับมามีความชุ่มชื่นด้วยนะ ก็นับว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ คือถ้าเกิดว่าอยากได้ squalene เทียบกับตัวอื่นๆที่กิฟรีวิวในวันนี้เนี่ย ตัวนี้จะเป็น squalene ที่ราคาเบาสุดเลยนะ ก็ตัวนี้เป็นอะไรที่เก๋มากเลยนะคะ แล้วก็เป็นยี่ห้อที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วย อ่านว่า บี บี ไหม บี วาย บี ไอ บี บี หรือว่า บี บี ชื่อของสกินแคร์เนี่ยก็พูดจริงๆว่าน่าจะอ่านผิดมากด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอ่านไม่ออกจริงๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ bakuchiol บวก olive squalane นะคะ วันนี้พูดจริงๆว่ามี squalane oil เยอะมากเลย เรียกได้ว่าเป็นแบบ item ที่กำลังฮิตตอนตอนนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น squalane oil ที่มาจากมะกอกเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของ bakuchiol ช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนทำให้ผิวนุ่มให้ผลลัพธ์เหมือนกับการใช้เรตินอลโดยที่ไม่ต้องใช้เรตินอลเองจริงๆ เออฟังดูน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะช่วยลดเลือนริ้วรอย ลดความหยาบกร้านของผิวทำให้ผิวที่มีความเสียหายจากแสงแดดเนี่ยฟื้นฟูสภาพนะคะ ช่วยลด texture ของผิว แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะจะไม่ทำให้ผิวระคายเคืองกับแสงแดดหลังจากการใช้ ตัวนี้เนี่ยจะใช้สำหรับตอนกลางคืนเท่านั้น ดูด้วยขนาดที่ค่อนข้างเล็กแล้วเนี่ยก็บอกว่าราคามันน่าจะค่อนข้างแรงเลยทีเดียวด้วยส่วนส่วนผสมของ bakuchiol ที่แบบน่าจะมีความพิเศษจากแบรนด์อื่นๆ ถ้าเกิดว่าอยากได้ squalene อย่างเดียวเนี่ยไปของ Indie Lee ก็ดีนะคะ เพราะว่าได้ปริมาณที่เยอะกว่ากันเยอะเลยในขณะที่ของ ตัว บี บี เนี่ยมันเล็กกว่านะ ตัวสุดท้ายแล้วของวันนี้นะคะ คือแบรนด์ Starskin Orglamic นะคะ กิฟชอบแบรนด์นี้มากด้วยความที่แบบ aesthetic แพ็กเกจอะไรของเขาเนี่ยคือน่ารักทุกอย่างเลย แล้วส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยคือ Pink Cactus หรือต้นตะบองเพชรสีชมพูก็จะเห็นจากแพ็กเกจของเขานะคะ กระปุกหนึ่งเนี่ยนะคะ จะเป็น Foaming Lip Scrub กับอีกกระปุกหนึ่งเนี่ยจะเป็น Overnight Lip Mask เขาบอกว่าในตัว Lip Scrub ตัวนี้เนี่ยนะคะ จะมี Mandelic Acid จากอัลมอนด์นะคะ ผสมกับ Himalayan Salt พอสครับลงไปที่ริมฝีปากแล้วเนี่ยให้เอาน้ำหยดลงไปนิดนึงแล้วขัดเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นโฟม มันจะไม่เหมือนสครับปากทั่วไปที่ปกติเราก็จะแบบขัดลงไปธรรมดาแล้วก็จบใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นโฟมอยู่นิดนึงนะคะ ตัว lip scrub เสร็จแล้วนะคะ ก็มาลงตัว overnight lip mask ต่อ ซึ่ง lip mask เนี่ยเขาบอกว่าเต็มไปด้วยสารบำรุงมาก organic butter สาม ชนิด oil แปด ชนิด แว็กซ์สี่ชนิด มี murumuru butter sea buckthorn oil carnauba oil เนื้อของมาสเนี่ยจะเป็นเหมือนลิปมันที่ค่อนข้างแข็งนิดนึง มันจะไม่เหมือน lip mask ปกติที่กิบเคยใช้ค่ะ ซึ่งพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ oil เยอะมาก เนื้อมันจะนิ่มไปเลยจะเป็นกึ่งกึ่งของเหลว แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ ตัวเนี้ยจะเป็นของแข็งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้เนี่ยจะต้องเอานิ้วลงไปวนๆ แต่พอทาแล้วที่ริมฝีปากแล้วเนี่ยรู้สึกว่าให้ความชุ่มชื่นกับริมฝีปากได้ดีนะคะบำรุงได้ดีแต่ว่าไม่เหนอะหนะแล้วก็ไม่ทำให้ปากมันมากเกินไปด้วยเอาละค่ะก็วันนี้จบแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะ แล้วก็ถ้ามีตัวไหนนะอยากดูรีวิวเพิ่มหรือว่าสนใจเป็นพิเศษนะคะ เขียนลง request ไว้ได้เลย เดี๋ยวกิฟจะจัดการให้นะคะสำหรับวันนี้นะกิฟขอลาไปก่อนค่ะ แล้วมาเจอกันในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ